เฮ้ยเลื่อนคลิปเจอแต่คนกินผักกรอบเจ้าดังใน TikTok แล้วทำไมเขามีดราม่าเยอะขนาดนั้นน่ะเรามาลองพิสูจน์กันเลยค่ะ จริง ๆ แล้วติดตามแล้วก็ชื่นชมเจ้าของร้านนี้มานานมากแล้วนะคะมองว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่เก่งแล้วก็ขยันมากๆเลยค่ะ
มอง
เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าทำไมถึงเกิดดราม่าได้ขนาดนั้น นี่ค่ะทุกคนเขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ โอ้โห ชิ้นใหญ่มาก มองไม่เห็นอันไหนที่แตกเลยนะคะเนี่ย คราวนี้มาลองกินกันดูเลยค่ะว่ามันจะเหนียวไหมแรกบีทรูท
อัน
ขนุน โอ้โห ทุกคนฟังแค่เสียงก็รู้แล้วว่ามันกรอบมาก ผักเขาชิ้นใหญ่ชิ้นโตแล้วก็อร่อยมากๆด้วยโอ้ยดราม่ามาจากไหนคะเนี่ย
โอ้
แล้วก็มีคลิปที่น้องใบบัวเอาขนุนไปแช่ในน้ำถ้าเราเอาขนุนและผักผลไม้ต่างๆไปแช่ในน้ำร่างเป็นผักผลไม้สดได้จริงหรอ
มันจะคือ
ต้องแช่ไว้นานแค่ไหน เห็นคลิปนี้ก็ตอนกี่โมง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ หาทำมากเอาผักอบกรอบไปแช่ในน้ำมันจะกลับเป็นผักปกติได้จริงหรือเปล่า ไปดูกันเลย มีใครเคยทำบ้างคะ ไม่รู้ต้องแช่ไว้กี่นาที อันนี้แช่ไว้ตั้งแต่บ่ายยันเย็นกะว่าอีกแป๊บหนึ่งจะมาดูใหม่ แต่สุดท้ายเผลอหลับจ้า ตื่นมาอีกทีเที่ยงคืน โอ้โหลองเปิดออกดู ดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่แต่ก็ต้องกินใช่ไหมคะทุกคน เฮ้ยแต่นึกถึงกฎการกินตอนเที่ยงคืนแล้วก็หลอนไม่ไหวเลยตัดสินใจว่าไว้กินพรุ่งนี้ดีกว่าค่ะ
เลย
นี่จ้ะเช้ามาก็รีบเตรียมตัวถ่ายคลิปเลยนี้ผักและผลไม้อบกรอบที่เราแช่น้ำไว้ทุกอย่างนิ่มหมดเลยนะคะเนี่ย
ตอน
อย่างแรกที่เราจะกินก็คือขนุน มันกลับเป็นขนุนจริงๆด้วยค่ะทุกคนนิ่มๆแบบนี้เลย แต่รสชาติของมันจืดสนิท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแครอทกับเห็ดค่ะทุกคน อย่างกลับมาเหมือนเดิมมาก เห็ดก็จะลื่นๆดึงๆแบบนี้เลย ลองกินกันดู
เห็ด เห็ดเลย
รสชาติเห็ดก็ยังเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เหมือนมากๆอ่ะ
เห็ด แต่ว่าแครอทยังสื่อให้ออกว่าเป็นแบบแครอท
สรุปว่าเห็ดกับแครอทอร่อยนะคะ กินได้ไม่เหมือนขนุนน่ะไม่ไหว คราวนี้เป็นกีวีกับถั่วฝักยาวกีวีคือไม่เหลือรสชาติเลยค่ะ
กี
แต่เนื้อข้างในเหมือนของสดเลยนะคะ มีเม็ดๆแบบนี้ด้วย แต่ตอนนี้เลิกลักกันแล้วค่ะ มองดูที่เหลือแล้วจะรอดไหมคะน้ำตาจะไหล กินแบบปกติก็ดีอยู่แล้วนะคะ ใครอยากกินอันไหนคอมเมนต์มาเลยจ้า
คะ